สวัสดีครับ พบกับช่องกอล์ฟลูกชาวนาเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาย้ายขี้ไก่ครับ พามาดูครับ พามาชม เอาขี้ไก่ย้ายไปอีกแปลงหนึ่งครับ ลอยมาสต็อกไว้ครับ ตอนขี้ไก่ราคาถูกๆครับ นี่ก็มาดูนะครับ นี่อ้อยปลูกใหม่ครับ หยดน้ำไปทีหนึ่ง ปล่อยไป5 ชั่วโมงครับ ดินมันมีแบบบางจุดแบบ ชื้น พอมีความชื้นบ้างแล้วก็ บางจุดก็แห้งครับ เลยต้องมารดน้ำช่วย รดไป5 ชั่วโมงครับ <coughs> ทีเดียวนะครับ เกิดแล้วครับ ขอนแก่น3ร่องคู่30 เซน ปลูกหลายรุ่นครับ อันนี้รุ่นหลังครับ เอาพันธุ์มาไม่พอจังที นี่รุ่นนี้ชุดหลังครับกำลัง อันนี้ชุดก่อนครับ ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 10 รอบ ไปแล้ว2 รถครับขี้ไก่เด้ เอาไป กองไว้อีกสวนหนึ่งครับ อีก2 สวนครับย้ายไปอีกสองแปลงครับ ใช้6 ล้อ รถ10 ล้อไม่ว่างครับ ใส่อ้อยอยู่ <coughs> ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ้อยตอครับ อ้อยตอครับผลผลิตปีนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันแล้งครับ รอน้ำฝนอย่างเดียว นี่ก็จ้างรถเขามาตักนะครับ เจ้าของเองไม่มีรถตักครับ ว่า รถคีบก็ยังไม่ได้ทำ มีตัวตักครับ แล้วตอนนี้ก็ไม่ว่างด้วยรถคีบ ทำงานอยู่ จ้างคนที่เขาเลี้ยงวัวเขามีรถตักครับ เขาเลี้ยงวัวนมเขาจะมีรถตักไว้ตักขี้วัวของเขาครับ ก็ยังไม่รู้คือกันนะครับว่าเขาจะเอากี่บาท ตัวนี้ก็เป็น L47 นะครับ 47 แรงครับ ก็ control ยังนิ่มๆอยู่เลยครับ เครื่องยังเปี้ยๆอยู่เลย รถน่าจะไม่ได้ใช้งานหนักหรอกครับ แค่ตักขี้วัวตามฟาร์มครับ ก็ไถนาแค่นั้นครับ คงไม่ได้ไถรับจ้างครับนี่ ขอน้ำที่เอาไปใช้รถนะครับ นี่มีสระอยู่ตรงนั้นครับ ขอน้ำเขาครับ พอดีทางนี้เจ้าข้างบนเขามีสระใหญ่ครับ เขาขุดแล้วก็โซลาร์เซลล์ด้วย ทีนี้นาบิ่งข้างใต้มันรั่วเข้ามาครับ รั่วเข้ามาใส่เจ้านี้ เจ้านี้ก็เลยขุดนาที่เป็นน้ำซับซะเลยครับ ขุดเอาน้ำเก็บไว้เลยครับ นี่ก็มาขอน้ำเขาครับนี่ พอได้ใช้รถครับ น้ำเยอะนะครับนี่ สระลูกยังสูบไม่บกพอนิดเลยครับ นู่นมีไอ้แถวบนนะครับ ลูกใหญ่ครับ ติดกันนะ สงสัยจะได้ขึ้นไปเกลี่ยอีกแล้วครับ เอา คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ท่านใดถ้าถูกใจคลิปนี้ ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ก๊อฟ ช่องก๊อฟลูกชาวนาก็ขอสวัสดีครับ